สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็ พบกับน้อง ช่องน้องทองคูณชุมพลเช่นเคยนะครับผม วันนี้ทองคูณเราเอาเข้าบ้านแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะจะต่อเติมนะครับจะต่อเติมที่นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ นี่นะครับเหล็กเราก็ได้เอาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเพื่อที่จะ ต่อเติมบ้านนะครับผมต่อเติมบ้าน น้องทองคูณให้คุณยายสมนึกได้นอนนะครับผมเวลา ไลฟ์ขายผลไม้เสร็จจะไม่ต้องไป นอนที่วัดนะครับผม นี่ครับก็จะต่อจั่วออกมานะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เอาเหล็กเสร็จเราก็ เหล็กลงเสร็จเราก็ มาดูยายกันครับนี่ยายเรามัดที่วัดนะครับผม เวลาไลฟ์สดเสร็จเราก็จะเดินทางมาที่นี่ครับ โอ้โหเลยครับยาย ยายนี่เป็นเด็กวัดไปเลยครับ มาดูยายกันใกล้ๆครับคุณยายสมนึก <coughs> นี่แหละครับบางวันไหล ไหลหมดไม่หมดเราก็ต้องเอาคุณยายมาก่อนนะครับเพราะว่า ถ้ามองดูอาการคุณยายแกจะ เหมือนเราจะ หายไม่ได้เราก็จะกลับก่อนนะคุณยายเนาะดูดูตายายครับ โอ้น่าสงสารนะครับตาฝั่งนี้ตาแกเสียนะครับเวลาเข้ากล้องแกก็ จะไม่ให้เข้านะครับผม มานี่ยายยายมานี่ยายนี่ถ้าฝั่งนี้ก็ปกติดีครับยายก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ตัวใหญ่มากๆเลยครับผมตัวใหญ่มากๆเลยอ่า นี่แหละครับ นี่ครับ คุณยายเราก็จะมามัดที่วัดนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจากบ้านก็ประมาณหนึ่งโล หน่อยๆได้นะครับผม บางวันเราก็จะไปมัดที่มูลนะครับที่นู่นเลยครับวันนี้ก็อยู่ที่วัดเนาะครับผม ยังไงก็ก่อนจบคลิปวันนี้ก็ คุณยายสวัสดีครับวันแล้วยายสวัสดีครับ โอ้โยกเลยสวัสดีจ้า โอ้โหตัวใหญ่มากครับสามตันหกครับ คุณยายของเรานะครับผม ใหญ่ยังกับช้างตัวผู้สีดอใหญ่เลยครับผม ใหญ่เอาการมากๆเลยครับผม เป็นช้างที่นิสัยดีเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคุณยายนะครับผม ก็ ก่อนจบคลิปวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ